สวัสดีครับครูปิ๊กอีกวันหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ วันนี้ใครเอ่ยมากับครูปิ๊กวันนี้เป็นน้องโซเฟียนะครับ คุณยายโซเฟีย หรือมามี่โซเฟียนะครับ วันนี้ จะไป พาไปดูหน่อไม้หวานนะครับ ซึ่งอยู่หลังบ้านนะครับ วันนี้น้องโซเฟียก็จะเป็นไกด์นะครับมัคคุเทศก์น้อย อาสาพาไปดูหน่อไม้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นจะวางน้องโซเฟียลงก่อนนะครับเดี๋ยวครูปิ๊กจะพาไปดูหน่อนะครับ ตามมาเลยนะครับ ครับไปกันเลย ก็จะเดินออกทางสวนนะครับ ทางด้านด้านหลังบ้านนะครับ ผ่านตรงนี้นะครับ ผ่านบ่อปลาตรงนี้นะครับ ก็เดินออกสวนไปนะครับ ครูปิ๊กจะชอบปลูกต้นไม้นะครับ ส่วนมากเป็นไม้ผลนะครับ ที่เราสามารถทานได้ ก็ออก ประตูเล็กไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองเล็กๆนะครับ ด้านหลังบ้านนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าช่วงนี้เขางดส่งน้ำนะครับ เพราะเขาปรับปรุงทางระบายน้ำนะครับ คุณพี่ก็จะเดินไปตามทางนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ ปลูกไม้ผลนะครับ ตรงนี้เป็นลำไยนะครับลำไยวันนี้ปีนี้ลำไยปีนี้ลูกดกนะครับ มีไม่กี่ต้นนะครับ แต่ก็ คุณครูพี่ไม่ค่อยชอบกินลำไยเท่าไหร่เพราะว่ามันหวานนะครับ แต่ปีนี้ก็ อาจจะ ได้ขายบ้างนะครับ มาครับตรงนี้หน่อไม้นะครับ เป็นหน่อไม้หวานนะครับ อันนี้ก็จะพาไปดูนะครับ แล้วก็ จะเอาไปทำหน่อไม้ดองนะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยขึ้นเยอะเนี่ยเขาก็จะขึ้นต้นนะครับ แล้วก็เราทานไม่ทันบางทีครูปิ๊กก็เอาไป ไปให้นะครับ เพื่อนครูนะครับ ลองมาดูนะครับ ลองมาดูมีเยอะไหมครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ ขึ้นแล้วตอนนี้ โดนฝนนะครับ ช่วงนี้ หน่อไม้ก็จะขึ้น สวยนะครับ ตรงนี้มีนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้สวยเลยนะครับ ครูปิ๊กชอบ ชอบ เอาไปต้มนะครับ แล้วก็ จิ้มกับน้ำพริกนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับกำลังขึ้นนะครับ เป็นหน่อไม้หวานนะครับครูปิ๊กปลูกไว้ ตรงนี้ก็ขึ้นเยอะนะครับ สวยเลย เพราะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็เข้าติด ลำคลองเล็กๆคลองหลังบ้านนะครับ แต่ว่าตอนนี้น้ำแห้งนะครับ เพราะว่าเขางดส่งน้ำเพราะเขาปรับปรุงนะครับเนี่ยครับคลองนี้นะครับครูปิ๊กก็จะวิทน้ำตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะ เอามานะครับรด กอไผ่ตรงนี้นะครับ กอกอหน่อไม้หวานของเรานะครับพี่ก็จะวิทน้ำตรงนี้ขึ้นมานะครับ แต่ช่วงนี้ก็ไม่ต้องวิทนะครับ ถึงไม่มีน้ำก็ไม่เป็นไร เพราะว่า หน้าฝนนะครับ ฝนตกเนี่ยนะครับ กำลังขึ้นนี่สวยเลยนะครับ นะครับ มาดูนะครับ คุณพี่ก็จะ มาดูทุกวันนะครับ ดูทุกวันไม่ใช่ว่ามาตรวจมาตราอะไรหรอกนะครับ แต่ว่า เรามาเดินมาให้อาหารปลาตรงสาด้านนอกทุกวันนะครับ ตรงนี้สวยครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ ตรงนี้โอ้ย ตอนนี้ลำสวยเลยนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ เมื่อกี้พาน้อง โซเฟียมานะครับ แต่ว่าตอนนี้ให้กลับเข้าบ้านไปครับ เพราะน้อง ก็ด้วยที่อายุมากนะครับ น้อง สายตาจะมีปัญหานะครับ ฝ้าฟางนะครับ ก็ บางทีน้อง เดินไปเนี่ยนะครับ อาจจะ ไม่ค่อยเห็นทางเท่าไหร่นะครับ ก็ พาน้องเข้าไปอยู่ในบ้านก่อนนะครับ วันหลังก็จะพาน้องโซเฟียมานะครับ วันนี้เดี๋ยวครูปิ๊กก็จะ ตัดนะครับ น่าจะเป็น อันนี้น่าจะใช้ได้นะครับ เอาไปทำหน่อไม้ดองนะครับ กับ อันนี้ก็น่าจะได้นะครับ ตรงนี้กำลังกำลังสวยกำลังขึ้นดีเลยนะครับ อันนี้ครูปิ๊กก็พยายามนะครับ พยายาม ที่จะให้เขาโผล่ขึ้นมานะครับ ให้เขาโผล่ขึ้นมา เนี่ยนะครับ จะเห็นนะครับ ตรงนี้อู้อันนี้สวยครับ ตรงนี้สวย ตรงนี้สวยนะครับ ให้เขาโผล่ขึ้นมา ตรงโน้นก็มีนะครับ ครับยังไงก็ มาติดตามให้กำลังใจกันนะครับครูปิ๊กก็จะทำ คลิป เกี่ยวกับพืชผักสวนครัว สวนหลังบ้าน ชีวิตใน ชานเมือง Chiangmai นะครับ ก็แถวแถวสันทรายนะครับมันออกจากนอกนอกเมืองนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ไกลมากนะครับ ใครมีอะไรแลกเปลี่ยนก็สามารถแสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ